สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขเด่นพิชิตชัย งวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น แปด หก สาม ห้า เก้า ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม เลขเด่น หก เจ็ด เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นพิชิตชัย จัดเป็นชุดสองตัว สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ ห้า หก แปด เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุดสองตัว ห้าเก้า ห้าแปด เก้าห้า เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว สามห้าหก ห้าเก้าสาม หกเก้าห้า ชุดสองตัว สามเก้า ห้าหก ห้าแปด หกแปด เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สามหก ห้าหก สามแปด ห้าแปด สามเก้า ห้าเก้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว สามหก สามเก้า ห้าหก ห้าเก้า แปดหก แปดเก้า เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ชนกับชุดสองตัว สามแปด ห้าเก้า แปดห้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ